มีสมาชิกท่านใดยังติดใจท่านเรนูครับเชิญครับ
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนักนะคะก็อยากจะเรียน ฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านเลขานะคะว่าจริงๆก็ชื่นชมนะคะว่ากอชก็ได้ทำเยอะมีความพยายามเยอะนะคะแล้วก็ สิ่งที่ท่านพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นโมบายแอปพลิเคชันระบบทะเบียนสมาชิกหรือพาสบุ๊กสมุดการออมนะคะหรือในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะที่ท่านได้กล่าวถึงในเรื่องของการในเรื่องที่ท่านจะรณรงค์ในเรื่องของบำนาญนะคะในหลายวิธีนะคะอาจจะสามสิบบาทหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ดิฉันอยากจะให้ประชาชนทั่วไปคิดถึงกอช ก็คิดถึงบำนาญประชาชนอยากให้คำว่าบำนาญประชาชนนั้นติดปากกับประชาชนทั่วไปนะคะว่าอันนี้คือสิ่งที่ รัฐบาลนะคะในการดำเนินการในเรื่องการออมหรือกองทุนแห่งชาติเนี่ยได้ทำไว้ให้นะคะแล้วท่านก็เริ่มมาแล้วนะคะตั้งแต่ปีห้าแปด แม้แต่ขณะนี้อายุจะแค่หกปีนะคะแต่ดิฉันก็เห็นความก้าวหน้าไปเยอะนะคะอาจจะมีข้อจำกัดบ้างแต่ดิฉันยังไงก็ขอให้กำลังใจนะคะขอให้กำลังใจทีมงานทุกคนขอขอบพระคุณค่ะ